คิรัวกำลังนอนอยู่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็เอาอาหารเปียกมาล่อดูว่าน้องจะได้ยินเสียงไหม
โอ้ยเสียงคุ้นๆเหมือนได้ยินเสียงที่คุ้นเคยต้องเดินไปดูให้แน่ใจมีรอก่อนกำลังลงไปจึบจึบใช่มันต้องใช่แน่ๆเสียงนี้ขอเบิ่งก่อนมีดอกกระเป๋า ฮัลโหล มีเรียกผมมาเปล่า ผมมาแล้วตื่นมาก็หิวเลยฮัจึบฮัจึบฮับ
มาทำอะไรอะ
เอาก็มีเรียกผมกินข้าวมาใจเหรอรู้จักแม่เสียงเรียกกินข้าวที่เงียบที่สุดแต่ได้ยิน
เพิ่งตื่นอะดูหน้าเพิ่งตื่น หิวเหรอ
หิวจี
หิวเหรอ
ฟดฟิตฟดฟิต
ได้ยินเลยเหรอ
มีไปเทเลย
เสียง
กำลังนอนสบายเลย
หาวขนาดนี้ไปนอนต่อเหอะ
ผมจะกินอาจจะ
แล้วพี่เชลกินเรียบร้อยแล้วก็จะขอมันแจมันด้วยซะหน่อย
ผมมาดูเฉยๆโอ้ดูชักใกล้เลยพี่เจล ขอดมแบบใกล้ชิดฟุตฟิตฟุตฟิต ไหนบอกมาดูเฉยๆโอ้โหตัดหน้าอีกแกของตัวเองก็กินไปแล้วขอชิมขอชิมนะมีเกียร์พี่เจลหน่อยดิ มี
ถ้าเป็นพี่ชิเอลคิรัวก็จะยอมแบ่งให้กินเสมอเลยค่ะ เป็นน้องที่รักพี่ที่สุด
คิรัวรักพี่มากไหมรักพี่เจลมากๆเลย งั้นพี่ขอชิมเพื่อพิสูจน์ความรักนั้นอีกแยะพอมีเจให้กินเดี๋ยวเดียวก็ไม่กินชอบมาแย่งผมกินอยู่เรื่อยเลย